สุดยอดเลย
แล้วเวลาจะมาเนี่ยจะมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง
โอ้โห
คือคนที่เป็นช่วง
อืม
ปวดหลังฮะ
วัยทองเนี่ยจะมีอาการปวดหลังปวดเอวบางทีอาบน้ำธรรมดาก็ไม่ได้ต้องอาบน้ำอุ่น
ปวดหลังใช่ใช่
บางทีวิงเวียนศีรษะคือขวางหูขวางตาไปหมดอะช่วงวัยทอง
ฮะ ทุกอย่างอะค่ะ
อืม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขวางไปหมด
<laughs> คือประ สบการณ์จริงๆนี่บอกว่า
ฮะ
ถ้าเราวัยทองเหมือนกันหมดจะบอกว่าทุกอย่างอะนะเพราะว่าเราจากประสบการณ์
ใช่ ฮะ
พอแล้วพอมาทานซันคาร่าเนี่ยอาการเหล่านี้เป็นยังไงบ้าง
คือเพื่อนเนี่ยนะคะเขาแนะนำให้ทาน
ค่ะ
ค่ะ
อันแรกเลยกล่องแรกเลยที่ทานไปนะประมาณ15
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
15 เม็ด
พี่จะทานก่อนนอน
ค่ะ
ค่ะ
วันละ2นะคะ2 เม็ด
ค่ะ
ได้ประมาณแผงหนึ่ง
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า เอ้ยมันแปลกๆอ่ะมันมีอาการแปลกๆคือดีค่ะดี
แปลกๆแปลกๆแบบดีหรือไม่ดีคะ อ่ะฮะยัง
เป็นยัง
ดี
ไงคะ
ไงเป็นยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงที่เราเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะคะมันมาประจำเดือน
อ่า
อื ม
มันขับประจำเดือนออกมา
ออกมาเลย
ซึ่งมันไม่มา2-3 เดือน
มันขับออกมาเลย
ค่ะมันขับประจำเดือนออกมา
เป็นสีดำไหมคะ
เป็นริมๆเลยค่ะ
เพราะที่ค้างอยู่ในมดลูกหนูมา
บางคนบอกว่าที่มามันเป็นเหมือนเลือดไก่มั่งมาเป็น
ฮะ ใช่ประมาณนั้นเลย
อืม
โอ้
พอขับออกมาแล้วรู้สึกเบาตัว
โห เจ็บไหม
เบาค่ะเบาเบาเบารู้สึกเบาตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผิวเนี่ยมันจะเหมือนกับ
โล่งไหม
แตกเป๊ะๆ
แตกเนื้อสาวเอาเลยว่าง่าย
ประมาณแตกเนื้อสาวประมาณเลยหลักสี่ไปแล้วเนี่ยกับจะ
หลัก
ๆโอ้โห
เข้าหลักห้าแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> คือตรงนี้มันก็จะตึงแหละรู้สึกมันจะ
ใช่ใช่
หน้าอกมันจะแบบตึ๊ดตึ๊ด
หน้าอกมันจะตุ๊บๆเลยอ่ะ
อ่า
โอ้
มัน
คือเหมือน
โห
ก็แปลกนะแต่เราพูดมากไม่ได้นะตรงเนี้ย
เป็นสาวอีกครั้ง
ใช่ไหมมันพูด
อ่า
ใช่ใช่
มากไม่ได้นะอืม
ต้องทานเอง
อืมถึงจะ
อืม
ถึงจะรู้ค่ะว่า
รู้ อืม
มันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อืม
สุดยอด
ค่ะ
สุดยอดเพราะว่าเปอร์ซันคาร่าของเรานี่มีโปรตีนถั่วเหลืองมีคอลลาเจนจาก
อืม
ใช่ค่ะ
ปลามีสารสกัดจากแคลเซียมมีทับทิม
อืม
คือสุดยอดคือสุดยอดที่บอกก็ต้องสุดยอดจริงๆคือสมุนไพรที่ใส่เข้าไปในซันคาร่าของเรา
แล้วอย่างคุณพี่เนี่ยที่ประจำเดือนไม่มา3 เดือนและกินไป15 เม็ดก็คือ1แผง
ใช่ค่ะ
มาประจำเดือนเลยมากี่วันคะ
ใช่ค่ะ ก็3 วัน
มา3 วันนี่คือมาเป็นก้อนเลย3
หา 3 วัน
วันติดกันเลย
หา คือขับเลยอ่ะเขาขับเลยเขามีหน้าที่ขับของเสียออกเลยพี่มั่นใจ
อืม
อืม
เลยว่าตัวเนี้ยมีหน้าที่ขับของเสีย
อืม
ที่ตกค้างอยู่ในมดลูก
ค่ะ อือหือ
ก็สะ
ของลูกผู้หญิงเราทุกคน
คือ 3 เดือนไม่มามันก็ค้างค้างอยู่ค้างอยู่พอขับออกมาเนี่ยมันต้องเป็นสีดำแล้วเรารู้สึกโล่งไปตอนที่ขับออกมาเนี่ยต้องบอกเลยผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยช่วงที่จะช่วงวัยทองเนี่ยประจำเดือนจะมาไม่ปกติบางเดือนมาบางเดือนไม่มาบางเดือนมาสองครั้งสามครั้ง
ใช่ใช่ ฮะ ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
ไม่ต้องตกใจถ้าทานซันคาร่าของเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขับออกมาหมดเลย
ฮะ
เนาะรู้สึกว่าโล่งพอทานแล้วคือตอนนี้ดีใจคือรู้สึกตอนแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เราทานแล้วขับออกมา
ก็เอ๊ะมันก็แปลกเนาะ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ
อืม
มันเป็นสมุนไพร
อืม มันออกมาได้ยังไง
ค่ะมันออกมาได้ยังไงแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือศาสนาของเราเนี่ย
อืม
พระองค์ก็บอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยมันมาจากสมุนไพร
อ่าใช่สิใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
อัน
ค่ะ
ไหมฮะ
กุรอานก็มีอยู่แล้วว่ามาจากสมุนไพร
ในกุรอานก็บอกไปแล้วว่าสมุนไพรทุกตัวเนี่ยที่พระองค์สร้างมาเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่ที่ว่า
ใช่ค่ะ
เราจะหยิบตัวไหนมาใช้
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะให้โดนกับเราเนี่ยตรงไหน
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ตัวไหน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ว่า ทุกคนนะสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องสมุนไพรได้
ใช่เลย
แล้วก็เอามาทานได้คู่กับยาปฏิชีวนะ
อืมแปลว่าพี่เองก็คือทานยาโรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้หยุดยาโรงพยาบาลเลย
แล้วพี่ก็เป็นโรคคล้ายๆโรควูบอ่ะ
อ่า
อ๋อบ้านหมุนมั่งอะไรมั่ง
เออบ้านหมุน จะลุกจากเตียงได้ในประเภททรมานมาก
อืม
คืออาการอย่างเงี้ยเหมือนพวกที่จะใกล้วัยทอง
ฮะ
ใช่
ประมาณนั้นเลย
ไปไวทองพอทานเข้าไปแล้วอาการเหล่านี้หมดไหมคะ
อ๋อ
ดีขึ้นมากเลยอัลฮัมดุลิลลาห์ขอใช้คำนี้นะคะ
ดี
อืมค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ
ขึ้น อื
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับสมุนไพรซันคา
ม อืม
ก็เสาะหามาเยอะเหมือนกันว่าตัวไหนมันจะดีที่สุด
ร่าของเรา
อืมก็เอาง่ายๆแหละว่าเป็นเหมือนกับเจ้าแม่สมุนไพรเจ้าแม่อาหาร
อืม
หาสมุนไพรทุกชนิดนี่คือจะต้องแบบ
เสริมเหมือนกัน ลองมาหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้วค่ะ
แต่ก็ศึกษาเหมือนกันไอ้ยี่ห้อทุกยี่ห้อที่ว่าอยู่ในเคเบิลนี่ก็ลองมาหมดแล้วได้ข่าวมานะคะเห็นคุยกันหลังไมค์เมื่อกี้
ฮะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
อืมนะคะ
ประมาณนั้นเลย
อือหือ
ต้องบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยซันคาร่าของเราตัวนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆ
ค่ะ
ทานแล้วได้ผลเห็นผลจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าระยะเวลาที่ทานก็แค่2กล่องเราก็รู้แล้วว่า สิ่งที่ได้รับจากซันคาร่าเนี่ยมากมายเลย
ค่ะ
อาการวินเวียนศีรษะก็ไม่มีประจำเดือนที่เราหยุดไป
อืม
2-3 เดือนก็มาละ
อืม
ภูมิใจดีใจตอนนี้ต้องถามแล้วแนะนำใครบ้างหรือยัง
ก็ คนข้างเคียงก่อน
อ่า
ค่ะ
คือเราทานกับตัวเองเนี่ยนะคะถ้าเรามีสิ่งดีๆมัน feedback กลับมาดีเราก็ต้องบอกคนข้างเคียงอย่างพี่น้องเราญาติเพื่อนฝูง
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่ไหมคะคนใกล้ตัวเราก่อนว่า
าคนใกล้ตัว ค่ะอืม
อืม
เรามีสิ่งดีๆตรงเนี้ยเราอยากแนะนำคุณนะ
อืม
คุณลองทานดูไหม
อืม
นะคะเพราะว่าของดีเนี่ยปากต่อปาก
อืม
ใช่พอเขาไปลองเขาดีก็บอกต่อกันเองใช่ไหมคะ
เขาก็จะบอกต่อกันไปนะคะ
และสิ่งที่ได้จากประจำเดือนมาดีแล้วเนี่ยเออร่างกายเรามีอย่างอื่นที่มันดีขึ้นไหมผิวพรรณ
ผิวพรรณค่ะ
อืม
อืม
ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห
ผิวพรรณ
คุ้มนะคะที่ว่าประจำเดือนจากไม่มา3เดือน
อืม
มาละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หน้าอกจากนะมันก็ฟูขึ้น
ใช่ค่ะ
ดีขึ้น
ใช่ไหมคะ ผิวพรรณมาอีกนะหมอน
อ่าได้แน่นอนเลยผิวพรรณในทุกท่านที่ทานซันคาร่าจะบอกว่าสุดยอดจริงๆผิวพรรณได้
สุดยอด
ค่ะ
ก่อนอย่างอื่นเลยนะคะผิวพรรณเนี่ยต้องบอกว่ามาก่อนเลยผิวพรรณเราจะเนียนใสขึ้นคือเราซูมหน้าดูได้ซูมดูได้เลยพวกคือถ้าทานซันคาร่าแล้วเนี่ยฝ้ากระเนี่ยจะไม่มีเลยนะตัวนี้ต้องบอกได้เลย
อืม ค่ะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยเนียนรู้สึกไหมคะว่าเออผิว
อ่า
ผิวเนียนขึ้น
เราเนียนขึ้น ใช่
อืม
ผิวเนียนขึ้นใสขึ้น
ไหมคะ
ค่ะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ
อืม แต่งหน้าแล้วก็ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดหน้าได้ดีขึ้น อันนี้หลายๆคนจากตัวนุมาเองนะ
ค่ะ
อืม
คือเราไม่ต้องไปเสียเวลามานั่งเติมหน้าระหว่างวันน่ะ อันนี้สาวออฟฟิศหลายๆคนที่ซื้อสินค้าจากนุมาไปแล้วแบบว่าอุ๊ยคุณนุมาดีจังเลย ฉันไม่ต้องซื้อเครื่องสำอางเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าฉันไม่ต้องมานั่งเติมเครื่องสำอางระหว่างวันใช้ฉันโปะหน้าทีเดียวตอนเช้ายันเย็นเลยจบทีเดียว
อืม อืม
ซันคาร่าเอาอยู่
ใช่ในซันคาร่าช่วย
ค่ะ
สุดยอดจริงๆต้องให้พี่ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ได้นะสุดท้ายแล้วหนูมา
ค่ะ ก็ ขอแนะนำนะคะซันคาร่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะที่ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเข้ามาทานดูนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาโซเฟียได้หรือว่าคุยกับโซเฟียได้
ได้เลย
ตรงนี้นะคะ
จากเบอร์ข้างล่างนี้เนาะ
อยาก อยากให้ลองดูค่ะถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
สำหรับท่านใดที่มีอาการวัยทองหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจะวัยแล้วล่ะ
อือฮึ
นะคะมาละนะคะมันมาเตือนมาเคาะประตูหน้าบ้านท่านแล้วก็รีบโทรมาเลยดีกว่าเพราะว่าซันคาร่าเนี่ยสมุนไพรของเราเนี่ยสามารถยืดเวลาวัยทองของท่านออกไปได้อีก
ค่ะ ใช่
นะคะรับประกันเลยเพราะว่าของเราเนี่ยทานแล้วจะสาวเสมอแต่จะสาวเสมอยังไงนะคะพูดไปก็ไม่มีทางรู้แล้วค่ะนอกจากท่านซื้อไปลองทานเองเท่านั้นนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โซเฟียมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เรานะคะต้องบอกว่าทุกคนที่มานั่งตรงนี้ท่านผู้ชมคนจริงๆแล้วก็ทานจริงๆเห็นผลจริงๆเท่านั้นนะคะนุมาถึงพามานะคะสำหรับวันนี้มาต้องขอบคุณพี่โซเฟียมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรายการของเรานะคะเพราะว่าของเราแต่ละเคสเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญทั้งนั้นแล้วก็แต่ละคนประสบการณ์แน่นจริงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนุมาแล้วก็พี่โซเฟียแล้วก็คุณสมรต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ค่ะกับรายการกล้าท้ารวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมี2แผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลข5หลักหรือ6หลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆ ให้กับร่างกาย รับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ